โอ้ย มาเลยครับ ได้ช็อตนี้เลยครับ ป๋าต๋อยจะเฝ้าตัก มาแล้ว ขอโทษด้วยครับเด้อ พันนะ มาแล้วครับ ป๋าต๋อยตัวแรกครับ มื้อนี้มาตกปลานิลครับผม นี่ มาตกปลานิล ป๋าต๋อยดังกว่าหมู่ครับมื้อนี้ เรามาแก้โต วันนี้เราจะเป็นพระเอก อึ๊บ อึ๊บ ตัก ดึงเข้ามาป๋า ผู้แล้วปานเจ้าของเฮ็ดเป็น ตั้งคันไว้ <laughs> โอ้ย ปลานิลไงครับ โอ้ย ได้แล้ว มื้อนี้มาเป็นคนไทยดีกว่า บ่ต้องตกดอกปลา ลงยูทูบอย่างเดียว <laughs> โอ้ ปลายอดเลยมื้อนี้ แหกหมานแล้ว ตัวแรกเลย
สายเกาะ
โอ้ สายเกาะ ยอดครับ โตปลาจักหน่อยหนึ่ง นี่ ยอดครับ ป๋าต๋อยครับ มื้อนี้มาสิดปลานิลครับ กระสังได้ลงน้ำแล้ว มื้อวานนี้กระสังเกือบไหม้ บ่ได้ลงน้ำจักเทื่อ
ตากแต่แดด
ตากแดด นี่ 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 อาจารย์ผมครับ มื้อนี้ครับ มา วานนี้กำกับลูกน้อง พากันนั่งตากแดด นอนบ่หลับเลย แหม เบิ่งปลาโต ปลาโต ปลา เป็นโลวะตัวนี้ ขาดโลเหลืออยู่บ่หน่อย นี่ปลานิลครับ บ่อเพิ่นชื่อบ่อหยังบุ
สังเอก
บ่อสังเอกครับ
ช่างเอก
บ่อช่างเอก นี่ โอ้โห บ่ต้องโชว์เด้อ ใส่เข้าไปโลด ย่านมันหลุด
หลุด ถ้าจกปากสิมันไม่หลุด
เรียบร้อย บ่เปิด คุณครับ จารย์โจ้ครับ ปูน จารย์โจ้ครับ เอา โอเคเลยครับ วันนี้มาหกคน สภาพบ่อเพิ่นยังงามเลยครับ ไว้เก็บตกครับ อ้าวจานง สัมผัสแน่มือนี่
โอ้หลงมาครับมื้อนี้ <laughs> เขาชวนมา ก็เลยมาเขาเบิงสัมภาหมาน
เบ็ดซื้อหยังก็เนี่ยคันเบ็ดนี่
นะ
เขียวดากอน
ฉลามเขียว
ฉลามเขียว
<laughs>
โอ้
นี่เห็นว่าทั้งบนทั้งล่างเลย <laughs> ตัวเดียว ตัวอื่นไม่ใช่นะ
งานนง งานพี่ดมครับ เสียนเพิ่นดอกนั้น
โอ้เอาตัวนั้นซะนะ
เสียนพี่ดม
โอ้
โอ้หุ่น
ย
หัวหน้าใหญ่ญี่ปุ่นครับ เอาโชว์มือนะดับ โอ้นั่นแหละ โอเคโอเค
ยังไงก็รับ
เดี๋ยวติดตามผลงานนะครับ เดี๋ยวเซียนยังมันได้หลายคน ลงมา 7-8 คนแล้ว เจ้าของนั่งอยู่นี่ครับนี่ เยี่ยมครับเยี่ยม มาฝึกไหม มือนี่ มือที่สอง มือสอง เฮ็ดว่าเป็นดอกไม้เขาซื้อ ก็ได้รอกินกาแฟน้ำเขา <laughs> เดี๋ยวหมูเขาจะมาให้ลิดน้ำ
เนี่ย
นี่ครับ